ดีค่ะวันนี้ส้มมาที่สวนเบญจกิตินะคะแล้วเราก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆให้เพื่อนๆสมาชิกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปเจอแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็พี่โจนะคะเป็นนักวิ่งต้องเรียกว่าเป็นนักวิ่งดีกว่าเนาะแล้วก็ทำอะไรมากมายเลยไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าทำอะไรไปบ้างคะ
ก็ต้องเรียกว่านักวิ่งสมัครเล่นฮะแล้วก็อาศัยอาการชอบวิ่งเนี่ยฮะ ก็อยู่ชมบ้านชมเมืองไปตามเส้นทางนะฮะ
อืม
ก็วิ่งไปแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆพวกนี้ก็มีเรื่องราวมีอะไรที่อาจจะอยู่บนเส้นทางที่เราไม่รู้ก็เป็นจุด
อืม
ที่ผมว่าเอ้ยถ้าเราอยากจะวิ่งสนุกด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะฮะเออถ้าเรารู้จักสถานที่รู้จักว่าเอ้ยมันเคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาในอดีตเนี่ยก็น่าทำให้วิ่งสนุกขึ้นนะ
อืมแค่ฟังก็สนุกแล้วค่ะ
อื มก็เลย ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่นอกจากเราวิ่งออกกำลังกายแล้วเนี่ยผมก็อาจจะหาสถานที่วิ่งไปแล้วก็
อืม
ไปดูว่าเอ้ยสถานที่ที่เขาเขียนอยู่ในบันทึกเอยอะไรเอยเนี่ยนะเขาเขียนอะไรว่ายังไงแล้วปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเราเรียนรู้
อืม อืม
เรื่องราวประวัติศาสตร์เรื่องราวอะไรที่มันตามสถานที่ที่เราไม่เคยรู้จักเงี้ยมันก็เหมือนเปิดโลกของเราฮะสนุกขึ้นมากเลยฮะหลังจากที่เอาการวิ่งมารวมกับเรื่องของการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับอืม
อื ม โอ้โฮก็คือได้ทั้งอาหารสมองแล้วก็ได้ทั้งอาหารสุขภาพด้วยแล้วอย่างงี้ถ้าเป็นพวกนักวิ่งสมัครเล่นอย่างส้มเนี่ยจะไปร่วมได้ไหมอะคะ
โอ้ไม่มีปัญหาเลยฮะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราวิ่งไปใช่ไหมฮะ
อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยสถานที่นี่สนใจเนี่ยเราก็จะหยุดดู
อ๋อ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้วิ่งตลอดเวลาว่าเราไม่ได้วิ่งแข่งอะถ้าเราไปงานวิ่งเราอาจจะทำเวลามีนาฬิกาจับเวลาอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ถ้าตอนไปวิ่งอย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยแต่เราให้ความสำคัญกับเรื่องราวบนสถานที่อะไรเงี้ยฮะว่ามันมีความน่าสนใจแค่ไหนเพราะฉะนั้นอาจจะหยุดดูบ่อย
อืม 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 อ๋ออย่าดูบ่อยก็ถือโอกาสพักกินน้ำไปด้วยเนาะ
หรือบางทีหรือบางทีเราก็วิ่งไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราวิ่งไปคุยไปเนี่ยจะวิ่งไม่เร็วหรอกครับ
อืม อื
อืมครับอืม
ม ก็อย่างเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดอะค่ะแล้วก็มีนักวิ่งหลายคนที่เป็นสมาชิก
อืมครับ
ก็เลยสนใจค่ะว่าแบบว่าถ้าเราสมมุติเราจะมาจัดพี่โจคิดว่าเป็นยังไงบ้างอะคะเส้นทางหรืออะไร
อ๋อ ก็จริงๆในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ ถ้าสนใจแบบวิ่งไปแล้วก็เที่ยวชมศึกษาเรื่องราวอะไรไปเรื่อยไปด้วยเนี่ยนะครับผม
อืม ในระยะทางที่ไม่เยอะ
มัน โอ้มันมีเยอะมากเลยนะฮะก็
<chuckles>
จริงๆสามารถที่จะจัดเพราะว่า เวลาเราไปวิ่งเนี่ยก็แล้วแต่ว่าความสนุกของผู้ร่วมเส้นทางวิ่งเนี่ยจะสนุกมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องราวไงถ้าสนุกมากเนี่ยบางทีเราก็ใช้เวลาเยอะกับเส้นทางที่สั้นๆนะ
อื ก็คือเอาเป็นว่าเราต้องเหมือนทางเพจก็ต้องไปจัด routing หรือว่าไปดูก่อนว่ากี่กิโลจะโอเคสำหรับสมาชิกอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ ใช่ ก็สามารถ ออกแบบได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยสถานที่ที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการวิ่งไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะน่าจะเป็นแถวเกาะรัตนโกสินทร์นะฮะ
อืม อ๋อ
ละแวกแถวแถววัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะครับผมบางทีในระยะทางเนี่ย3-5 โลเนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะวิ่งไปคุยไปได้3-4 ชั่วโมงเลยนะ <laughs> ก็แสดงว่าโอ้นี่ไม่เร็วแน่นอนนะแต่เรื่องราวเนี่ยอาจจะเยอะเอออาจจะเยือะแล้วแต่ว่า
อ๋อ อืม อ ม
เรา ให้ให้ให้เราเรียนรู้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละจุดอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
โอ้โอเคมากๆเลยค่ะอย่างนี้แสดงว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราทางเพจแล้วนะคะที่จะต้องไปออกแบบ routing แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกิจกรรมนี้กันนะคะแล้วก็จะมีพี่โจมาวิ่งกับพวกเรานะคะก็คอยตามกิจกรรมนี้เราใช้ชื่อว่า
อ๋อครับ
History Run นะคะแล้วก็มาพบกับส้มกับพี่โจกับโจแล้วก็ทีมงานแล้วก็สมาชิกที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้ค่ะสุดท้ายนี้พี่โจมีอะไรจะฝากช่องทางที่พี่โจให้เพื่อนๆติดตามได้บ้างคะ
อ๋อปกติก็จริงๆกลุ่มผม เป็นกลุ่มนักวิ่งทำกิจกรรมแบบสาธารณะเป็นอาสาได้ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าตั้งแต่โควิดมาไม่ค่อยเยอะแต่ว่า
อืม
<laughs> แต่ว่าถ้าอยากจะสนใจติดตามก็จะมีเพจนะ City Trail Runner ครับ
City Trail Run ค่ะอยากให้พี่โจเล่าความเป็นมาของ City Trail Runner ให้ฟังหน่อยอะค่ะ
อ๋อครับผมจริงๆ City Trail Runner เนี่ยเป็นกลุ่มนักวิ่งแบบ แบบสมัครเล่นนะ
อ่า
ไม่ได้จริงจังอะไรฮะแต่พอเรารวมกลุ่มกันเนี่ยเราก็มีการนัดไปวิ่งกันอะไรเงี้ยแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เรารู้สึกว่าการวิ่งเนี่ยมันนอกจากเรามาวิ่งโรงงานวิ่งแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
บางทีเนี่ยเราถ้าเรามีเป้าหมายในการทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันทำให้การวิ่งสนุกขึ้นนะฮะ
อืม
อย่างเช่นแบบชวนไปวิ่งอะไรฮะวิ่ง city run อะไรเงี้ยนะครับผม หรือไม่เราก็ไปทำเป็นช่วยอาสาสมัครอย่างเช่นสสสอย่างไรเนี่ยฮะในการจัดกิจกรรมนะฮะแต่ที่เราจัดกิจกรรมเองอยู่บ่อยๆในยุคก่อนนู้นนะฮะ
อืม
<laughs> ก็จะเป็นเรื่องนี่ฮะ city run ชมวิ่งชมเมืองนะฮะ
อืม
ฟังเรื่องเล่าอะไรเงี้ยครับสนุกสนุกอะไรเงี้ยฮะเราก็เคยจัดแบบ
อืม
กรุงเทพนี่ก็น่าจะทั่วแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นจุดที่อะไรนะที่มีเรื่องราวนะฮะ
ค่ะ อืมอืม
แถวย่านเกาะรัตนโกสินทร์ถนนเจริญกรุงราชดำเนินอะไรเงี้ยฮะหรือจริงๆแถวพระรามสี่เราเคยวิ่งไปบางกระเจ้าอะไรเงี้ยก็สนุกสนานดีฮะก็จะเป็นเป้าหมายของกลุ่มที่ว่าทำยังไงให้สนุกสนุกแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาวิ่งเลยครับ
อืม อืม
ครับ
เริ่มจากความสนุกก่อนแต่ว่าเราได้ความรู้เพียบเลยค่ะ
ครับ